แต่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  ว้าว มาแล้วค่ะ วาอาทิ <laughs> วันนี้เรานึ่งปลานะคะ
ซื้อปลาจากร้านพม่า
น้อง น้องเขาซื้อปลามาจากร้านพม่าเขาเขาก็เลย ติภาษาพม่ามานิดนึง <laughs> เป็นไงคะ ดูปลาน่าทานไหม ข้างในท้องเราจะล้างอย่างสะอาด แล้วก็ยัดไปด้วย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เกลือ ส่วนผักที่ว่า <coughs> เอามาดับกลิ่นคาวก็จะเป็นโหระพาอย่างเดียวนะคะ แล้วก็นี่ผักกินสด ผักวาซาบิ ต้นหอมผักชี สะเดา มีขนมจีนมาหนึ่งกิโล แล้วก็นี่ผักเหล่านี้นี่เราจะนำไปลวกนะคะ ก็คือนึ่งนึ่งนั่นแหละนะคะ มีข้าวโพดอ่อน ผักกาดขาว ผักผักเอ่อกวางตุ้ง ดอกนะคะ นี่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวเรากำลัง กำลังเอ่อเตรียม ที่จะทำน้ำพริกแบบว่าแจ่วนี่ค่ะเพื่อนๆคั่วเรียบร้อยแล้วเนาะแจ่วของเราพิเศษอะไรรู้ไหมข่าตะไคร้ใบมะกรูดเรานำมาคั่วหมดเลยนะคะ คั่วหอมๆพริกคั่วหอมๆเนี่ยเห็นไหมกระเทียมหอมแดงข่าตะไคร้ใบมะกรูดคั่วหมดเลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาโขลกโขลกโขลก งานนี้ไม่มีปลาร้านะจ๊ะ อ้าว งดปลาร้าโดยสิ้นเชิงนะคะ ก็จะทานแบบใช้ซีอิ๊วขาวเนาะบีบมะนาวเนาะโอเคได้เลย งั้นก็เอาตามนี้จัดไปอ้าวขออนุญาตไปตำแจ่วก่อนนะคะเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาทุกคลิป ขอบพระคุณมากๆ แล้วเจอเจอกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า love love.